สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีนะครับไปเจอข่าวเบาๆนะจะว่าเบาก็ไม่เชิงนะนะครับ น่าจะเป็นการทำลักษณะคอนเทนต์หาเสียงนะครับของท่านผู้สมัครสสนะครับแคนดิเดตท่านหนึ่งนะครับมีโครงการแปลกๆออกมาเยอะเลยครับแล้วหนึ่งหนึ่งในโครงการที่ท่านชูขึ้นมานะ ท่านบอกว่าจะทุ่มเงิน สอง พันล้านเนี่ยให้บอลไทยไปบอลโลก นะครับอยากจะเห็นรัฐบาลแบบนี้มานานแล้วนะครับทำสักทีนะครับ ถ้ามีการสนับสนุนลงมาเนี่ย คือความจริงแล้วเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องเงินมันก็สำคัญนะ นะครับแต่แต่มันคงไม่สำคัญถึงขั้นว่าต้อง สองพัน ล้านนะครับ เพราะว่าการที่ฟุตบอลไทยไม่ได้ไปบอลโลกเนี่ยมัน มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องใช้เงินมหาศาลขนาดนั้นเราไม่ได้เราไม่ได้ไปซื้อตัวโอนตัวนักเตะบราซิลมานะ นะครับนักเตะเราอยู่ในยุโรปมันมีมากพอนะที่จะทำให้เราไปฟุตบอลโลกได้ ประเด็นมันอยู่ที่วิธีคิดเท่านั้นเองครับ ประเด็นมันอยู่ที่มุมมองวิธีคิดและความเข้าใจ ทัศนคติครับ ถ้าตรงปุ๊บตอนนี้เรามีลุ้นไปบอลโลกเลยนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้ารู้วิธีการและปรับทัศนคติใหม่ได้ถูกต้องอะ ทำวันนี้นะครับมีสิทธิ์ลุ้นทันที และผมเสียดายเราทำช้ามาแล้วนะ เราทำช้ามาปีหนึ่ง นะครับ ถ้าเราเริ่มทำแต่ปีที่แล้วนะทำ continuity ให้ครบตั้งแต่ปีที่แล้วนะผมการันตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์ลุ้นไปฟุตบอลโลกแปดทีมทำไมจะไม่ได้ครับ ลุ้นได้เลยครับท่านรอลุ้นได้เลย ถ้าเตรียมทีมห้าปีนะแล้วดึงนักเตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากยุโรปแบบ ความหมายทุกวันนี้ถ้าจะมาพูดว่าจะไปบอลโลกกันยังไงเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าทุ่มลงมาก็หวังว่าจะมาสร้างอะคาเดมี่มาฝึกเยาวชนให้หนักๆนะครับ เพราะว่าแนวคิดของไทยที่จะโอนตัวไม่มีอยู่แล้วครับ แต่ผมคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจะเอาเงินมาทุ่มลงทำอะคาเดมี่ นะครับฝึกเด็กหนักๆให้เด็กเก่ง คือผมไม่รู้ทำไมต้องคิดอย่างนั้นนะ คุณจะฝึกคุณจะฝึกเท่าไหร่เด็กก็ไม่เก่งครับฝึกฝึกในประเทศนะได้ได้แค่ที่เราเห็นนี่แหละ นะครับ มันก็ได้ที่ที่เท่าที่เราเห็นนี่แหละ อ้าวทำไมทำไมทำไมซิโก้ถึงเก่งครับโค้ชซิโก้เนี่ยทำไมเมื่อก่อนท่านเก่งอ่ะ เป็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยอ่ะ นะครับ ทำไมเก่งครับ นะครับ เพราะในบรรยากาศฟุตบอลในประเทศไทยแต่ก่อนมี มีวรวรรณชิตาวานิชนะครับมีนักเตะ ประทีปปานขาวมีพิทุกปียพงษ์ผิวอ่อนมี คือพูดง่ายๆว่าไอดอลมันเต็มมันเต็มชาติไปหมดแล้วแต่ก่อนมันเป็นฟุตบอลยุคเก่าอ่ะ มันเป็นยุคคลาสสิกของฟุตบอล มันไม่ได้เล่นเป็นทีมขนาด ลักษณะเดียวกันเหมือนทุกวันนี้มันใช้พละกำลังและ วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ พวกหลักทางกล้ามเนื้อ physical ต่างๆและที่สำคัญคือเทคนิคแท็กติกต่างๆเนี่ย มันสลับซับซ้อนขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ นะครับและ แท็กติกที่โค้ชต่างๆเนี่ยพยายามจะหาทางเอาชนะกัน ในระดับโลกเนี่ยเขาแข่งกันมา ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ย มันซับซ้อนขึ้น ทำให้นักเตะเนี่ยจะต้องมี การพัฒนาทางด้านความเร็วกล้ามเนื้อ นะครับแล้วก็เทคนิคสูงมากๆมันถึงจะสามารถ เล่นได้ตามแท็กติกของโค้ชซึ่งมันจะสลับซับซ้อนขึ้น นะครับ ดังนั้นฟุตบอลในสมัยก่อนเนี่ย แท็กติกโค้ชมันก็เป็นอีกแบบนึงนักเตะก็เล่นอีกแบบนึงครับยุคก่อนเนี่ย แต่มันมีตัวอย่างไงครับ มันมีตัวอย่างและการพัฒนาการของฟุตบอลบนโลกใบนี้มันยังไม่เข้มข้นเหมือนทุกวันนี้ นะครับบ้านเรายังไม่มีอะคาเดมี่มีน้อยฟุตบอลเราก็ไม่ใช่ฟุตบอลอาชีพ เป็นเซอ่าเป็นเป็นกึ่งสมัครเล่นนะครับเป็นกึ่งอาชีพ นะครับนักฟุตบอลยัง ยังเป็นตำรวจอยู่ยังเป็นทหารอยู่นักฟุตบอลยังเป็นพนักงานธนาคารอยู่อะ เอาพูดง่ายๆเขาเรียกว่า เป็นลักษณะคล้ายๆกึ่งสมัครเล่นนะลีกอะถ้วยกอถ้วยขอ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยจับเด็กมาฝึกหนักๆมันได้ครับเขาเรียกว่าดีมทีม แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้ครับ เราต้องดูเราต้องดูโครงสร้างของฟุตบอลบนโลกใบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ทีมชาติสเปนมาฝึกเด็กผมไม่เคยเห็นทีมชาติสเปนฝึกเด็กสักทีอ่ะชุดใหญ่อ่ะ ผมไม่เคยเห็นทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่มาฝึกเด็กสักที ฝึกเด็กฝึกเด็กในประเทศใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากให้เด็กเรานี่เก่งเหมือนทีมชาติสเปนเนี่ยเอาเด็กเราไปเล่นอยู่ในสเปนครับ ชัดเจนไหม ถ้าเด็กญี่ปุ่นเล่นอยู่ในญี่ปุ่นก็เหมือนเด็กญี่ปุ่นนี่แหละ แต่ถ้าเด็กญี่ปุ่นเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะอยู่ลิเวอร์พูลนะครับ อยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างงี้ครับถ้าถ้าไปเล่นอยู่อย่างนั้นน่ะ เราก็จะได้นักเตะคุณภาพนั้น นะครับ ถ้านักเตะญี่ปุ่นไปอยู่ลาลิก้าสเปน เราก็จะได้นักเตะเกรดนั้นน่ะมาเล่นเพราะฉะนั้นถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย ประเทศที่อยู่เอเชียเนี่ย ถ้าพัฒนาภายในสูงสุด นะครับเราก็ได้คือเลยไปเทียบอาหรับเลยอาหรับก็กระดูกใหญ่กว่าเราอะ สภาพแวดล้อมเขาเป็นมุสลิมเป็นอะไรเขาก็เข้มข้นกว่าเราอะ แต่อาหรับมีนักเตะอาหรับมันมีเรื่องหนึ่งนะที่ผมสังเกตดูนะอันนี้พูดเป็นเรื่องส่วนตัว นักเตะอาหรับเนี่ยใจใจจะไม่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือคือขู่เก่งอะ ถ้าขู่ได้ก็คือเสร็จเสร็จเขาอะ แต่ถ้าขู่ถ้าขู่ไม่สำเร็จเนี่ย อาหรับก็ออกทะเลเหมือนกันครับ แต่เขามีอะไรบางอย่างที่มันขี่เราอยู่ให้เขาเลยฝึกเด็กขึ้นมาได้แต่ฝึกเด็กได้ก็ได้เท่ากับอาหรับนั่นแหละ ถ้าวันไหนนักเตะที่อาหรับไม่ไปค้าแข่งในยุโรปเนี่ยก็ไม่มีทางสำเร็จเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพูดภาษากันง่ายๆเลยถ้าไม่ไปฟังคอร์สที่ของผมนะ การฝึกเด็กในประเทศมันไม่ได้ผลหรอกครับกับประเทศที่ ล้าหลังทางด้านฟุตบอลอย่างเราอะ ห่างไกลเขาเป็นร้อยปีครับ ไม่มีทาง ฝึกได้ทุกวันนี้ฝึกได้ นะครับก็ไม่เก่งเท่าโค้ชซิโก้ ฝึกได้ก็ไม่เก่งเท่าพี่ตุ๊กหรอก หรือฝึกเด็กได้ให้เก่งเท่าพี่ตุ๊กเท่าซิโก้ เท่ากับเนติพงศ์ศรีทองอินอะไรก็ตามแต่นะ ที่เป็นศูนย์หน้าระดับตำนานเราอะวรวุฒิศรีมาคะนี่ครับโค้ชโย่งอะ กองหน้าระดับตำนานทั้งนั้นครับฝึกฝึกให้ได้เหมือนพี่ๆเขานานาเขาอะ ถึงฝึกได้ก็ไม่รู้ว่าลงสนามไปจะยิงประตูเขาได้หรือเปล่าเพราะทุกวันนี้ฟุตบอลมันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันเทคนิคการการเล่นมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับ จะมาเล่นเหมือนนาทีทองสุกแก้วเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบนาทีทองสุกแก้วมากครับ ทุกวันนี้ นาทีทองสุกแก้วถ้าเป็นบอลทุกวันนี้ อาจจะไม่ติดทีมชาติก็ได้หรืออาจจะสู้เอเชียไม่เลยไม่ไม่ได้เลยก็ได้ ผมบอกเลยครับว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนยุค speed บอลมันเร็วขึ้น เทคนิคมันเป็นอีกแบบหนึ่งมันไม่เหมือนเดิม การการการฝึกภายในเข้มข้นเข้มข้นเนี่ยมันมันใช้ได้ตั้งแต่ยุคที่แล้วยุคนี้มันใช้ไม่ได้ อย่าไป อย่าไปทุ่มเทอย่างนั้นเลยครับเราควรจะมียุทธศาสตร์ที่ดีกว่านี้ เอาเงินตัวนี้นะครับเอามาทำอะคาเดมี่จริง นะครับมาทำสนามฝึกซ้อมให้เด็กจริง แต่จุดที่เน้นจริงควรไปส่งเสริมไทยลีก ให้ทำอะคาเดมี่ให้เข้มข้น จัดลีกของเด็กๆขึ้นมานะครับ และส่งเสริมฟุตบอลของกรมพละศึกษาเนี่ย ให้มัน popular เนี่ยเหมือนฟุตบอลมัธยม นะครับของเด็กญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ไม่ได้อย่างนั้น ให้มันเกิดกระแสแบบนั้นขึ้นมาเนี่ย ทำแบบนั้นได้แต่อย่าไปหวังผลเลิศว่าเด็กเหล่านี้จะมาเล่นทีมชาติอย่าไปหวังอย่างนั้นมันผิด พัฒนาเยาวชนทำให้เต็มที่เลยครับ ทำสนามมีหลังคาให้เด็กก็ได้นะ เอาประเภท นะครับ ทุ่มเต็มที่เลยเนี่ยผมสนับสนุนนะพัฒนาเด็กทำลีกเด็กๆอ่ะ แต่อย่าคิดคือเรามันชอบเลยเถิดนะ จะฝึกเด็กฝึกเด็กเต็มที่เลยผมเห็นด้วยครับข้อที่สองอ่ะ แต่ผมไม่เห็นด้วยตรงที่คุณจะดันเด็กขึ้นชุดใหญ่นั่นแหละ ตรงนั้นแหละผมคิดว่ามันมัน มันเป็นความคิดเด็กๆอ่ะมันเป็นความคิดที่ตื้นมาก และท่านก็คิดว่าความคิดท่านมันถูกจริงอ่ะ อย่าไปดึงเด็กขึ้นชุดใหญ่ครับดันเด็กเข้าบุรีรัมย์ดันเด็กเข้าเมืองทองดันเด็กเข้าทรูแบงคอก เพื่อจะให้เด็กเหล่านี้ไปเบียดกับตัวผู้เล่นอย่างบิซูรี่นักเตะที่อยู่มาต่างประเทศที่เขาฝีเท้าดีๆให้เด็กไทยเบียดเป็นตัวจริงในไทยลีกให้ได้ ไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ต้องมายุ่งกับทีมชาติชุดใหญ่เลย ส่วนทีมเยาวชนยูต่างๆเนี่ยก็พยายามให้เด็กได้ไปเล่นกับทีมระดับชั้นนำของเอเชียระดับโลกให้เยอะที่สุดครับ ไม่ต้องมายุ่งกับชุดใหญ่ผมต้องบอกว่าเอารถไถไถทีมเยาวชนออกไปไกลชุดใหญ่อะ คนละส่วนคนละแนวความคิดคนละคณะกรรมการ ชุดใหญ่ไม่เกี่ยวกับเด็กเลยไม่เกี่ยวกับเยาวชนสักนิด เยาวชนโน่นครับไปเจลีกนู่น ไปแข่งไปแข่ง เอ ซี แอล Elite ให้ลงตัวจริงเหมือนพี่แบงค์อ่ะถึงมาติดทีมชาติ กับบุรีรัมย์อ่ะ ถ้าต่ำกว่านั้นอย่ามาติดทีมชาติ นู่นครับไปเอาอยู่ยุโรปมา และอย่าไปปิดบังเด็กยุโรป ดึงเด็กยุโรปมาติดครับ เด็กเราทั้งนั้นเลยผมต้องบอกว่ามันต้องใช้ สองพัน ล้านหรอกเด็กเรามีอยู่แล้วครับเต็มยุโรปอ่ะ มันจะใช้เท่าไหร่กันครับตั๋วเครื่องบินเนี่ย จูดเบลมาเล่นในทีมชาติไทย เขาไม่ได้เอาแมตช์ละร้อยล้านสิบล้านเมื่อไหร่ล่ะ เขาก็มาช่วยบ้านเกิดเมืองนอนเขาก็มี ตั๋วเครื่องบินนะครับมีเบี้ยเลี้ยงมีอะไรก็ให้แบบตามปกติอะ นิโคลัสมิเคลสันมาเขาเขาขอแมตช์ละสิบล้านหรือเปล่าครับ คุณถึงจะใช้ถึง สองพัน ล้านเนี่ย มันเป็นเหตุผลในการใช้ตังค์มากกว่าครับ และใช้ตังค์แบบแบบไม่มีวิสัยทัศน์ด้วย ถ้าตั้งเป้าหมายว่าเออโอเคนะเรามาทำตอนนี้ทีมชาติไทย หรือทีมเยาวชนเราทุกชุดเนี่ยควรจะมีศูนย์ฝึกไม่ใช่ศูนย์ฝึกอ่ะควรจะมี สนามฝึกซ้อมของทีมชาติไทยเยาวชนเราหรือหรือจะมาทำสเตเดียมทำอะไรก็ว่าไป สองพัน ล้านนะ แล้วก็พยายามเป็นพันธมิตรนะครับกับสโมสรต่างประเทศแต่อย่าไปฝากเด็กครับให้เด็กไปแบบ แบบหล่อๆเหมือนเด็กญี่ปุ่นเนี่ยไปด้วยฝีเท้าอ่ะ และที่สำคัญเนี่ยเอาเงินตัวนี้มาทำลีกเด็กครับ มาทำบอลของกรมพละเปลี่ยนรูปแบบใหม่ นะครับให้ให้ ท่านอธิบดีหรือ คนในกรมพละหรือในกระทรวงกีฬาเนี่ย นะครับจัดเวทีคอนเสิร์ตนะให้ท่านขึ้นไปร้อง เพลงร็อกหน่อยหรืออะไรก็ได้ นะให้มัน popular หน่อย บอกว่าต่อไปเราจะเลิกทำเอกสารกันแล้ววันนี้ผมเผาเอกสารที่กรมผมหมดแล้ว ต่อไปเราจะลุยเด็กๆเล่นกัน เราจะมีรองเท้าทองคำให้มีซูเปอร์สตาร์มีคอนเสิร์ต นะจะจ้าง นักร้อง เคลีก มาเล่น ในแมตช์ชิงชนะเลิศอะไรก็ว่าไป ไม่ใช่มาทำ paper กันได้ไปตรงนี้หรือเปล่าได้ไปตรงนี้หรือเปล่า บอลนักเรียนเราทำไมเด็กเราทำไมไม่ได้ไป แข่งขันในระดับนานาชาติทำไมไม่ประสบความสำเร็จ พอไปดูตอนการแข่งขันเด็กนักเรียนในสนามยังเป็นสนามเลี้ยงควายอยู่เลยครับ คุณจะเอาอะไรล่ะครับ เอาเงินมาทำตรงนี้เหรอครับทำให้เต็มที่เลยผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ ลีกเยาวชนทำเห็นด้วย แต่อย่าไปฝันเลยเถิดจะดันเด็กเด็กเหล่านี้ขึ้นมาชุดใหญ่อย่าไปฝันตรงนั้นครับผมขอร้องเลย แสดงว่าวิสัยทัศน์ท่านไม่มีเลยอ่ะ ถ้าคิดแบบนี้เนี่ย มันก็มาเอาเด็กมาทำลายเด็กแล้วเอา ทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมโปรมาทำลายเปล่าๆครับ มันมันผิดหนทางมันผิดเวถ้าท่านไม่ทำความเข้าใจอย่างที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย ท่านจะไม่มีทางตาสว่างเลย ว่าพลังของการทำให้ ทีมชาติไทยไปสู่ระดับเอเชียได้ มันจุดใต้ตำตอตรงไหนรู้ไหมครับเส้นผมบางภูเขาตรงไหนรู้ไหมครับ ว่าตอนนี้เรามีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ต้องใช้เงินถึง 2 พันล้านหรอกเรามีสิทธิ์ลุ้นบอลโลกได้เลย แต่เราทะลึ่งไม่ทำกันเอง ทำไมถึงไม่ทำเพราะเราไม่รู้ เราจะไปดันก้นเด็กขึ้นทีมชาติ ครั้งแรกนะเมื่อปีที่แล้วผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งอะ ผมบอกว่าอย่าอย่าเอาอย่าดันทีมเยาวชนของเราเนี่ย ขึ้นทีมชาติชุดใหญ่เด็ดขาด หลายคนไม่เข้าใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูด เพราะวันนั้นเนี่ยผมบางคนยังไม่เข้าใจเรื่อง continuity ถูกไหมครับ ผมเคยพูดในปีที่แล้วว่าให้เอารถไถดันทีมเยาวชนไปอยู่อีกฟากสนามหนึ่ง แล้วเอาทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นทีมโปรไว้อีกฟากสนามหนึ่งอย่าเอาเข้ามาใกล้กัน ไม่พอนะคุณต้องทำทำกำแพงเหมือนเหมือนรั้วเรือนจำขวางไว้เลย ห้ามเดินลัดเข้ามาหาชุดใหญ่เด็ดขาด แต่ให้เด็กเนี้ยกลุ่มเนี้ยที่เป็นทีมเยาวชนยูยี่สิบสามลงไปเนี่ย เดินอ้อมครับ อ้อมไปนู่นแหละไปเล่นกับไทยลีกไปเล่นกับเจลีกไปเล่นกับลีกยุโรปอะ จะติดทีมชาติหรือไม่อย่ามาสนใจ นะทางทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยสมาคมก็จะดูเองว่าคุณอยู่ อยู่ลีกไหนละนะครับคุณ อยู่ในระดับไหนละโปรไฟล์คุณเขาจะดึงคุณมาเอง แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราดันไป ไปแอบเจาะประตูสิครับ ไปกระชากลากถูแขนเด็กมาเนี่ย พอลากเด็กลักไก่ข้ามกำแพงมาชุดใหญ่ปุ๊บเนี่ย นักเตะโปรไฟล์สูงเราอยู่ยุโรปมันดึงมาไม่ได้สิครับที่นั่งมันเต็มอ่ะ เห็นภาพนะครับ เห็นเห็นกันเลยครับ เมื่อดึงเด็กจากฝ้ากำแพงที่มันยังไม่ได้มาตรฐานเนี่ย ไปสมัครเล่นเข้ามาทีมชาติชุดใหญ่เยอะ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหครับมัน มันมันคิดแบบเบสิกง่ายๆเลย เอาเอาเด็กไม่มีคุณภาพเข้ามาอยู่ในทีมเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จบสิครับ ไปเจอทีมอย่างเกาหลีญี่ปุ่นจะเอาอะไรไปสู้เขาครับ ไปเจออุซเบย์ก็โดนเขาตบมาทำไงล่ะครับ มันง่ายจะตายที่ผมพูดน่ะนะทำไมทำไมไม่เข้าใจก็ไม่รู้ อยากพัฒนาก็พัฒนาไปครับอยู่หลังเรือนจำอ่ะอย่ามาโชว์ครับไม่ต้องมาโชว์ พาเด็ก ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ให้ได้แชมป์โลกไปเลยครับ แต่ก็อยู่ตรงนั้นเลยครับอย่ามาวุ่นวายกับชุดใหญ่ โน่นครับถ้าเก่งจริงไปอยู่อาร์เซนอลให้ได้ครับ ไปเล่นในลีกเอิงเหมือนเอราวัณให้ได้ ไปอยู่ล็องให้ได้ครับไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนซินวาแม็กเซสให้ได้ แล้วในเมื่อเรามีมี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วแม็กเซสอยู่แล้วเรามีเอราวัณอยู่ล็องอยู่แล้วทำไมเราไม่ดึงมาครับ เรามีนักเตะเป็นทีมชาติเยอรมันอยู่แล้วเนี่ย พีวัตฟินบาวทำไมเราไม่ดึงมาครับ แล้วคุณไปดึงเด็กมาจากรุ่นเยาวชนขึ้นมา มันก็ไปเบียดที่นั่งของเอราวันของฟินบาว ไปเบียดที่นั่งของสกอตคอนเทเบิล ไปเบียดที่นั่งของซินวาแม็กเซส แล้วมันหนักกว่านั้นนะแทนที่คุณจะดึงเข้ามาใส่ทีมโปรคุณดันดึงเด็กจากสโมสรยุโรปอะ ไปอยู่กับทีมสมัครเล่นเยาวชนเราอะ โดยโดยโดยบอกว่า อายุเท่ากันต้องมาเล่นอายุนี้ก่อน ทีมชาติไทยไม่ใช่แชมป์โลกนะครับ เราไม่ใช่ทีมชาติอังกฤษนะเราไม่ใช่ทีมสเปนนะที่จะมาดึงเด็ก อ๋อทีมชาติสเปนนะดึงเด็กแมนยูมา อายุสิบเอ็ด สิบหกปีนะคุณก็ต้องมาเล่นยูสิบเจ็ดก่อนเออทีมชาติสเปนพูดได้ แต่นี่มันทีมชาติไทยไทยครับมันทีมอะไรก็ไม่รู้เขาช้างศึกเราอะในสายตาชาวโลกเขา เขาให้เขาให้เด็กแมนยูเขาให้มาเล่นกับยูยูสิบเจ็ดเรามันก็บุญหัวแล้ว นะครับ เอราวัณเนี่ยมาจากโอลิมปิกลียงอ่ะ เขาให้มาเล่นกับยูยี่สิบสามเรามันก็บุญแล้วครับ พอมาเล่นเป็นไงบ้างครับเข้ากับระบบทีมไม่ได้เป็นนักเตะน้ำน้อยนั่งสำรองอีก มันดูไม่ได้เลยครับผมไม่รู้จะพูดไงว่ามันดูไม่ได้เลยวิธีการทำงานของเราอะนะครับ ผมผมพูดไม่มีอะไรครับผมพูดจะให้เพื่อนที่เข้าใจครึ่งกลางได้มองเห็นภาพมากขึ้นเท่านั้นเองครับว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหม และผมมีวิธีการทั้งหมดแล้วในการที่จะทำให้มันสำเร็จครบวงจรด้วย ของผมนี่ครบวงจรจริงครับ ไม่มีจุดบอดนะครับของผมนี่ครบวงจรจริงๆทุกระบบเหมือนที่ผมพูดในคลิปที่แล้วสามารถเติมน้ำมันรันออกได้เหยียบคันเร่งพุ่งเลยครับ ปัญหาคือทรัพยากรเรามีแล้วแต่เราไม่ทำเพราะเราไม่รู้ และที่สำคัญ คนไม่รู้ไม่ผิดครับ คนไม่รู้ไม่ผิดหรอก แต่คนไม่ฟังเนี่ย
ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอ๋ยเอ๋ยทีมชาติไทยของเราเอ๋ย ยังเหลือความหวังอยู่ไหม โนทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล ควอเทอร์นิตี้ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรออีกสัก กี่ปี เออ ยน้อ ช้างศึก เจ้า เอ๋ยเสียงนี้ที่ดัง เรียงมาเลยความได้ยินหรือเปล่า เป็นเสียงเรื่องราว ช้างศึกงาขาวก้าวขึ้นเอเชีย พ่อแม่รอคอยแฟนบอลเหงา ง้อยจนเพลีย รอจนหัวใจละเหี่ยรอชมรอเชียร์ไม่เห็น เจ้ามา มัวนะเมนวอดวายวัวควายไรนาเองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการ รีบกลับ สุพรรณเสียเธอเตรียม ข้านี้ตามเอง จนแทบทั่วกรุง มุ่งมาหมายมั่นเกือบปีแล้วที่บุกบัน ทำคลิปทุกวันผิวกรานมนเปรียม ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอยเอยทีมชาติไทยของเราไอ ยังเหลือความหวังอยู่ไหม นอทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล โค เธอดินตี ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี